ผัวมันพารัชจังเลยจ้ะ รีบมากมันรีบไปไหนไม่รู้ ตอนนี้เหนื่อยโคตรเหนื่อยเลย เดินหยุดเดินหยุด ดูทางขึ้น ผัวบอกว่าเธอต้องรีบต้อง เดินเดินรีบเดิน หยุดแล้วมันจะเมื่อย เดินไปยังไงเพื่อนๆก้าวแต่ละก้าวโคตรเหนื่อยเลย ดูสิ คนเดินข้างล่างเขาเดินไปยังไงนะ ดูสิเส้นทางเดินไปข้างล่างก็มีจ้ะ เดี๋ยวสองหนุ่มนี้มาตามทัน เขาก็หยุดพัก แม่ผัวของฉัน ไม่ยอมให้ฉันหยุดพักเลย ตรงนี้ก็ต้องกลับคลาน เดินขึ้น ดู ไม่มีทางพอขึ้นมาข้างบนนี้ หาทางคลานเอง หาทางขึ้นไม่ได้เนาะต้องหาทางไปเองจ้ะ ข้างบนมีแต่ก้อนหิน แต่วิวนี่โคตรสวยเลยข้างบน วิวสวยมาก วิวพันล้านจ้ะ ถึงแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่คือข้างบนไม่ใช่นู่นแต่เรายังไม่ไป I don't think we go up again. ร้อนร้อนร้อน แหมแฟนบอกเนี่ยคนแก่เดินเขาเดินนำหน้าเรานะแก่หาอะไรอายุยี่สิบปีเขายังเดินก่อนหน้าเธอ โอ้เขาบอก คนแก่เดินนำหน้า โอ้ย But it's too long. น้ำพริกจ้า น้ำพริกมะม่วงจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะ กับวิวสุดยอดเลยจ้ะนะวิวพันล้านจ้ะเพื่อนๆสุดยอดเลยดูดูดูยังไม่ถึงครึ่งเอ่อถึงแล้วจะครึ่งหนึ่ง แต่ยอดเขานี่ยังไม่ไปไม่ถึงจ้ะนั่งพักก่อนดูสิ วิวจะวิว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  นี่จ้ะ ดูข้างล่างนี่เราไม่แน่ใจว่าเราจะลงไปยังไงนะดูสิขึ้นมาแล้วไม่กล้าลงไปจ้ะมันทางมันเล็กมากเลย ทางนู้นเถอะที่เขาขึ้นไปเราก็จะไปถึงนู่นเลยจ้ะแต่ว่าตอนนี้ขอกินน้ำ พักก่อนจ้ะ ทางนี้เดินขึ้นขึ้นดีหน่อยจ้ะ ดูถ้าทำทางแบบนี้นี่เดินสบายเลยจ้ะ พอพักคลายเหนื่อย กินน้ำกินท่าแล้วก็ เดินต่อจ้ะ เดินไปถึง จุดหมายปลายทางเลยเนาะเพื่อนๆเดินไปด้วยกันจ้ะดูวิวงามๆไปด้วยกันจ้ะเพื่อนๆคืนนี้กลับว่านอนหลับสบายเลย เมื่อกี้หมอโทรมา บอกให้เราเข้าไปหา วันพฤหัสหน้า Yeah ทะเล Maybe that's that where we went is.
Must be silver strand in window. How big?
Oh yeah, see, super strong.
I don't know.
Can't be. Why this way?
Very big.
Where the when we went last time maybe this way.
Maybe that one.
Yeah. แถวนี้จะทะเลรอบเลยจ้ะ ทะเลภูเขา โอ้ย สบายหน่อย พอขึ้นสูงแมลงก็ไม่มีจ้ะ ที่ต่ำๆนี่คือโอ้ย ที่ต่ำๆนี้แมลงเยอะมาก ขึ้นสูง สงสัยมันไม่กล้าบินสูง นี่นี่ เดี๋ยวให้ดูจ้ะ เพื่อนๆเห็นไหม ตรงนั้นที่เรา ไปอาทิตย์ที่แล้วจ้ะ โรงเรียนสตรีเนาะนะตรงมือที่เราชี้ชี้ตรงน้ำตรงนั้นจ้ะ โรงเรียนสตรีบริเวณที่เรา นั่นจ้ะ แปลว่าเรามาถึงจุด สุดใกล้จะสุดยอดแล้วจ้ะ เห็นไหม แถวนี้ก็จะมีทะเลรอบๆเลยจ้ะ อยู่ประเทศไอร์แลนด์นี่จะไม่ต้องกังวล ได้บรรยากาศได้ธรรมชาติได้สิ่งแวดล้อมมีแต่ สารเออเขาเรียกอะไรสิ่งแวดล้อมดีมากเลยจ้ะ นะ ดินนี้ก็จะเป็นที่เขาขุดเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิง ก่อหน้าหนาวจ้ะ นะเขาเอาไปเขาขุดออกแต่ข้างล่างเขาจะขุดออกเนาะขุดแล้วเขาก็จะ เอาไปอ่า ดูข้างล่างจะมีคนเดินด้วยจ้ะจะมีแหล่งเดิน เขาขุดแล้วเขาจะเอาตากแดดให้แห้ง ก็เหมือนถ่านบ้านเราจ้ะ นะ แต่ไม่ใช่บนภูเขาคือข้างล่างจะมีเป็น เหมือน ดินที่สำหรับทำเป็นเชื้อเพลิงเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยจะน่าจะเป็นดินเหนียวจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าที่นี่เขาจะเอาไปตากแดดให้แห้งทำเป็นก้อนๆตากแดดให้แห้งแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะ เวลาหน้าหนาวเขาก็จะเอาไปก่อไฟ คนแก่สมัยก่อนเขาจะทำอย่างนั้น ปู่ก็เหมือนกันจ้ะเขาก็จะทำอย่างนั้น ดูทางเดินจ้ะเพื่อนๆทางเดินขึ้น น่าจะเป็นขึ้นเขาสุดยอดสุด ข้างบนสุดนะเราคิดว่า
So left or right?
<laughs> ต้องหาทางคลำไปเอง <laughs> ก็จะไม่มีทางใครถนัดไปทางไหนก็จะไปทางนั้นเดี๋ยวเราเรา แฟนจะไปทางนู้น เราจะไปทางนี้ดูสิ ไม่มีทางเดินจ้ะมันจะเป็น แบบนี้เราต้องหาทาง ขึ้นไปเอง I don't know I try go this way ดูตรงไหนก็ไปได้ ดูจ้ะ เพื่อนๆจะ ดู นี่คือสุดยอดแล้วจ้ะ ตอนที่เรามองมาจากบ้านฝั่งโน้นที่วันอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ที่วันนั้นที่เราไปเรามองขึ้นมาเราเห็นเขานั่งอยู่ตรงนี้ แฟนถามว่าตัวอะไรมันมองไม่ชัดเนาะ เราก็ว่าโอ้สงสัยเป็นพวก นกหรือพวกแกะ ดูสิเขาก็จะนั่งชมวิวแบบนี้เนาะ นี่ถึงสุดแล้วจ้ะเขาก็นั่งพากันนั่งปิกนิกจ้ะชมบรรยากาศสวยๆกับวิวงามๆจ้ะสุดยอดเลย เดินมาแค่นี้ก็หอบแล้ว ตรงนู้นก็จะเห็นไหมน้ำ บรรยากาศสุดยอดเลย ข้างบนนี้เป็นยังไงเห็นเขาขึ้นไปจังเลย ดูข้างบนนี่ วิว วิวพันล้าน You be careful, you just walk this way. โอ้สุดยอดเลยจ้าถึงบนสุดๆเลยดูดู เดี๋ยวเชื่อว่าเรามาถึงจุดหมายปลายทางนี้จ้ะ ดูสิ ขี้น้องแกะเต็มเลยจ้ะ แต่วันนี้ไม่เห็น อยากเห็นน้องแกะคลาน ขึ้นเขาจ้ะ แต่วันนี้ไม่เห็นเลย ไม่มีเลยจ้ะ โอเค บางคนเขาย้อนกลับไปเดินย้อนกลับไปที่เก่า แล้วก็สามารถเดินลงไปทางนี้ได้เนาะ ก็จะเดินลงไปอาจจะใช้เวลานาน เวลาลงอาจจะต้อง นั่นจะ
Now
ข้างหลังยังเปียกอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆ ว้าว สวยมากเลยดูสิ คือยังไงมันมันปะปนกันน่ะ ทั้งหญ้าทั้งดอกไม้ ดอกไม้นี่จ้ะ แล้วก็ภูเขาจ้ะ สวยมากเลยจ้ะ ดูดูดู นี่จ้ะ ในทางลงก็ต้องระวัง
It's only four.
อืม นี่จ้ะ เดี๋ยวให้ดูทางลงก่อนแล้วเราจะไม่ถ่ายลงเนาะ เพราะว่ามันอันตรายจ้ะ ต้องมองทาง อยากจะให้เพื่อนๆเห็นยอดวิวจ้ะ นะ นี่ทางลงจะต้องดูสิ ดีนะฝนเริ่มจะตกแล้วจะต้องพยายามลงให้มันถึงข้างล่างให้เร็วที่สุด เพราะว่า สุดยอดเลยนะ